คู่ที่ 3 เป็นมวยรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างหยกคีรีทีเอ็นมวยไทย หรือว่าหยกคีรีสอเพชรจำรัดครับพบกับมังกรบูมเด็กเซียนในพิกัด 117 ปอนด์หรือว่า นินมังกรอสบายแท้ครับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับเป็นมวยที่มาชกที่ช่อง 7 แล้วนะครับโอกาสแพ้มากกว่าชนะนะครับสำหรับหยกคีรีครับก็เป็นมวยขวาอายุ 23 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตรครับเป็นมวยเข่าจากจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยยิม หยกคีรีครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยประเภทมวยเปิดเกมครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแต่ช่วงหลังครับก็มาเสริมในเรื่องของฝีมือดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงครับเป็นมวยเตี้ยสั้นแต่ว่าอาวุธนี่ลำหักลำโค่นออกอาวุธได้ค่อนข้างหนักแรงนะครับสำหรับทางด้านหยกคีรี3ยกแรกนี่ได้ลุ้นในเรื่องของนับน็อกนะครับยก4ยก5ก็ได้ลุ้นในเรื่องของวงในในเรื่องของลูกเข่าครับบรรยากาศหน้าเสือวันนี้ดูว่าเป็นรองเลยนะครับเพราะว่าอีกฝั่งนะครับเป็นของทีมงานบูมเด็กเซียนนี่นะครับบรรยากาศหน้าเสือดูว่าค่อนข้างดีเลยครับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนนั่นเพชรน้องเนยนกเขากม11ชนะคะแนนนั่นเพชรน้องเนยนกเขากม11ล่าสุดมาแพ้คะแนนทางด้านเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามมาล่าสุดที่ศึกมวยไทย7สีหรือว่าเวทีมวยช่อง7สีครับส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับมังกรอสบายแท้ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับมังกรยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือว่านินมังกรอสบายแท้ มังกรครับก็เป็นมวยขวาอายุ 22 ปีครับส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะครับวันนี้ครับได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงเป็นมวยจังหวะฝีมือครับจากจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยยูฟ่าบูมเด็กเซียน มังกรครับก็เป็นมวยฝีมือครับถือว่าเป็นมวยที่เดินหน้าได้ถอยหลังเป็นนะครับมีลูกฝีมือหรือว่ามีลูกเดินทำมังกรครับก็มีลูกเตะขวาต่อยขวาเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเหมือนกันครับอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงครับหมัดศอกคมเรื่องฝีมือครับจังหวะ2จังหวะ3ครับในเรื่องของฝีมือนะครับค่ายมวยยูฟ่าบูมเด็กเซียนก็ถือว่าสร้างมวยฝีมือได้ค่อนข้างดีครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับเตะขวานี่นะครับสามารถที่จะนะครับดูว่าทำงานได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนทางด้านเพชรน้องเนยนกเขากม11ชนะน็อกยกที่2ด้านดีเซลเล็กมอรวมใจเพื่อนล่าสุดมา ชนะน็อกยกที่3ทางด้านพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตมาล่าสุดครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยหรือว่าหยกคีรีสอเพชรจำรัดว่ากับมังกรบูมเด็กเซียนในพิกัด117 ปอนด์คู่นี้เคยชกกันมาหยกคีรีเคยชนะคะแนนมา หยกคีรีครับก็เป็นมวยเพชรมวยเหนียวหนึบครับเป็นมวยเก่าเกมนะครับยกต้นก็มีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดที่น่ากลัวอันตราย ยกไปปลายครับยก4ยก5ก็มีลูกเข่าครับส่วนมังกรครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับอาศัยจังหวะ2จังหวะ3เตะขวาต่อยขวามีลูกเปิดเกมเหมือนกันครับเดินหน้าถอยหลังเป็นเหมือนกันบรรยากาศหน้าเสือวันนี้ดูว่าได้เปรียบครับเสียงเชียร์และก็บวกกับทางด้านของหยกคีรีเวลามาชกที่ช่อง7สถิติไม่ค่อยดีนะครับ ตรงข้ามกับทีมงานของบูมเด็กเซียนมีโอกาสชนะมากกว่าสำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับรัสโตออกชอบพลิกด้านมังกรบูมเด็กเซียนนะครับชื่นชอบที่บรรยากาศเสียงเชียร์นะครับแล้วก็อาวุธมวยดูว่าไม่เป็นรองครับ วันนี้ครับจะสามารถล้างตาได้ครับชื่นชอบที่มังกรนะครับจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้คู่นี้ไปที่มังกรยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ